โอ้ฮ่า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  โอ้ยเพื่อนฉัน ไอ้บ้า ไอ้ทำอะไรวะ เอ้ย ยิงกันเลย แล้วเออต่อยเลยจะมาปั่นอะไรฮะ นี่ อ้าวไอ้นี่ก็ลอยกันแล้ววะจะมาลุมฉันได้ไง เออ อ้าวยังไม่ตายเหรอวะไปกิน นี่ แต่คิดจะมาลอยเว้ย อ้าวมากันเต็มเนี่ยเออ เมกเมกช่วยฉันด้วย เฮ้ยแกทำพวกฉัน โอ้ไม่เออ เอ้ยโอ้ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ใครวะ เอ้ย น้องมาช่วยแล้ว น้องมาช่วยแล้วจ้า เอ้ยคุณป้า สวัสดีครับ อ้าวมาทำอะไรน้องวะ <laughs> ไปไงอ่ะเจ้าเอาศูนย์เข้าไปหน่อยวะอ้า อ้าอ้า จะคิดว่าผมจะตายนะสกีบีดี้ จะทำใส่ข้าไม่ได้โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าง่ายนะ โอเคมากเลยน้องโอเค อืม อย่าอย่า เฮ้ยเอาอะไรวับ เขียวนี่ใช่ไหมนี่เองใช้เดี๋ยวฮะ เอาไปกินซะ ฮะ <laughs> แกไม่รอดแน่ไอ้เม็กฮะใครวะ มาแล้วค่ะ <laughs> มาแล้วเจอแสมแสง โอ้ยเอ๊ะเดินง่ายไปหน่อยวะ ใครมายิงวะอ่ะเนี่ย เนี่ยเฮ้ยทำอะไรวะเอาไปกิน เอ๊ะไม่นะน้อง โอ้ไม่ ผมเดินจะไม่ตาย โอ้ไม่ฉันไม่มีขาที่จะต้องใช้ <laughs> มาเลยไปกันเลยไปไปไปไอ้หัวหน้าเดี๋ยวผมไปก่อนนะกลับไปฉันจะตามไป รีบมานะหัวหน้า เฮ้ย ว้ายช่วยด้วยว้าย เฮ้ยไอ้หัวหน้า แกตายซะแกเป็นพวกทรยศแกไม่รู้ของฉันแล้วว่าฉันต้องทำอะไรบ้าง อ้าว อ้าวได้ อ้าวได้อ้าว